สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเชอรี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำท่าไหว้พระอาทิตย์กัน และครูจะ add on ลงไปในชุดท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะ เพิ่มท่านะ เข้าไปได้ทั้งยืดทั้งฟิตในหนึ่งกระบวนท่าของสุริยนมัสการหรือท่าไหว้พระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถที่จะนำไปฝึกกันได้เลย และวันนี้เราจะมาไหว้กันทั้งหมด สิบสอง รอบเบาๆนะ หนึ่งรอบก็สามารถที่จะได้ทั้งยืดฟิตนั่นเองนะคะ ก็ใครเอากลับไปฝึกเองนะ ก็เนี่ยจำหนึ่งรอบเนี้ยแล้วก็ทำไปเลยค่ะ จะสิบรอบ ยี่สิบ รอบ สามสิบ รอบทำได้หมดเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องกันไปด้วย แล้วก็สามารถกดปุ่มหัวใจ Super Thanks ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูนะ แล้วก็สนับสนุนช่องครูนะคะ ให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ยืนด้านบนของอาสนะนะ แยกฝ่าเท้าเท้าสะโพกนะคะ หายใจเข้าค่ะ วัดมือขึ้น หายใจออกโน้มตัวลงเหยียดขาตรง หายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง วางเข่า ออกวาดมือ หายใจเข้าบิดตัวค่ะ ศอกขวาขัดเข่าซ้าย พนมมือและบิดตัวไปทางซ้ายเยอะๆ หายใจเข้าวางมือลงค่ะ ยกเข่าขวาลอยหายใจออกนะคะ เปิดมือซ้ายบิดตัวค่ะ หายใจเข้าวางลง สลับข้างเปิดมือขวา โอเค วางลง เหยียดขาซ้ายไปด้านหลัง คู่ขาขวาเลยแปลงค่ะ ออกวางเข่า งอศอกลงวางอกวางข้าง หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นไปด้านหน้า หายใจออกกลับไปค่ะ Downward Facing Dog ยืดไว้นะ โด่งสะโพกสูงสูง หายใจเข้าเตะขาข้างขวาขึ้น หายใจออกวางลง หายใจเข้าเตะขาข้างซ้าย หายใจออกวางลง หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้าที่ฝ่ามือเลย หายใจออกยกมือวาดมือขึ้น หายใจเข้าศอกซ้ายขัดเข่าขวาค่ะ บิดตัวไปทางขวา ไป หายใจเข้าวางมือลง ยกเข่าซ้าย ไป ออกเปิดมือขวา วางมือลง เปิดมือซ้าย วางมือลง ก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มศีรษะลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ถือว่าจบเป็นหนึ่งรอบนะคะแบบนี้รับรองค่ะได้ทั้งยืดได้ทั้งฟิตได้เหงื่อแน่นอนนะ ไปเดี๋ยวเราจะทำแบบต่อเนื่องนะคะ และก็ อีกสิบเอ็ดรอบนะมาฟิตไปด้วยกันนะ ไปค่ะหายใจเข้าวาดมือขึ้นเลย ออกโน้มตัวลงไปเหยียดขาตรง ไป ก้าวขวาไปด้านหลังวางเข่าหายใจออกวาดมือขึ้นค่ะ ไปค่ะ หายใจเข้านะคะบิดตัวพนมมือและหายใจออก ไปวางมือลงหายใจเข้า ยกเข่าขวาลอย ไปออกเปิดมือซ้าย หายใจเข้าวางลง หายใจออกเปิดมือขวา โอเคเข้าวางลง ไปเหยียดซ้ายคู่ขวา ออกวางเข่าอกข้าง หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออกกลับไปค่ะ downward facing dog หายใจเข้าเตะขาข้างขวาขึ้น ออกวางลง เตะขาข้างซ้าย ออกวางลง หายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้าถึงฝ่ามือ วางเข่าซ้ายหายใจออกยกมือขึ้นเลย เข้าค่ะซ้ายขัดเข่าบิดตัวพนมมือหายใจออกไปทางขวาเยอะๆ โอเคเข้าวางมือลง ยกเข่าซ้ายลอย หายใจเข้าลึก ไปหายใจออกเปิดมือขวา หายใจเข้าวางมือลง หายใจออกเปิดมือซ้าย โอเค วางมือลง ก้าวซ้ายมาคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มศีรษะลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ไปหายใจออกลง โน้มศีรษะ หายใจเข้าก้าวขวาไป ออกวางมือขึ้น ไปเข้าวางค่ะบิดตัว หายใจออก ไปวางมือลงหายใจเข้า ยกเข่าลอยออกเปิดมือซ้าย เข้าวางลงออกเปิดมือขวา บ่ายวางลงค่ะ เหยียดซ้ายไปสู่แพลง ออกวางเข่าวางอกวางข้าง เข้าสไลด์ตัวไปฮึบ หายใจออกค่ะ downward facing dog ไปค่ะเข้า เตะขาข้างขวาขึ้นทำท่าไม่ได้ หายใจออกวางลงค่ะ ไปเตะขาข้างซ้าย ออกวางลงหายใจเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้า วางเข่าออกวางมือขึ้น ไปค่ะบิดตัวค่ะศอกซ้ายขัดเข่า หายใจออกบิดตัวไปทางขวา โอเคเข้าวางมือลง ยกเข่าซ้ายออกเปิดมือขวา หายใจเข้าวาง ออกเปิดมือซ้าย ไปวางลง มาก้าวซ้ายคู่ขวาหายใจออกเหยียดตรง หายใจเข้ายกตัวกลับ สามแล้วนะไปออกลง รอบที่สี่ ไปค่ะก้าวขวา วางเข่าออกวาดมือ มาวางมือลงค่ะบิดตัวไป มาวางลงได้ ยกเข่าลอยหายใจเข้า ออกเปิดซ้าย ไปวางลงออกเปิดขวา ไปวางลงเหยียดซ้ายสุดไป แผลง ออกวางเข่าวางอกวางข้าง ไปหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออกกลับไปค่ะ downward facing dog หายใจเข้าเตะขาขวาสูง ออกวางลง เตะซ้ายขึ้น ออกวางลง เข้าก้าวขวามาด้านหน้า หายใจออกค่ะวัดมือขึ้น ไปค่ะบิดตัวไปทางขวา ไปหายใจเข้าวางมือลง ยกเข่าซ้ายลอย ออกไปค่ะเปิดมือขวา เข้าวาง ออกเปิดซ้าย ไปวางลง ก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มตัวลง หายใจเข้ายกตัวกลับ แค่นี้ครูได้เหงื่อแล้วเนี่ย หายใจออกลงใครเหงื่อแตกแล้วบ้างคะ ไปค่ะก้าวขวาไปหลังเลยวางเข่า ออกวัดมือ ไปค่ะปิดตัว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ไปเข้าวางมือยกเข่าขวา ออกเปิดซ้าย ไปเข้าวาง ออกเปิดขวา ไปวางลงก้าวซ้ายคู่ขวาแพลง ไปออกวางเข่าอกข้าง ไปหายใจเข้าค่ะสไลด์ตัวขึ้น หายใจออกกลับไป downward facing dog หายใจเข้าเตะขาขวา หายใจออกวางลง หายใจเข้าเตะซ้าย ออกวางลงเข้าก้าวเท้าขวามาด้านหน้า วางเข่า ออกวาดมือ ไปหายใจเข้าลึกบิดตัว ออก ไปค่ะ เข้าวางมือ ยกเข่าลอยออกเปิดมือขวา เข้าวางมือลงออกเปิดมือซ้าย ไปวางมือลงก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มศีรษะลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ไปหายใจออกลงหกแล้วครึ่งทาง ไปค่ะก้าวขวาวางเข่าออกวาดมือ หายใจเข้าลึก ไปค่ะหายใจออกบิดตัว ไปค่ะวางมือลงค่ะ ยกเข่าขวาออกเปิดไหล่ซ้าย ไปวางลงสลับค่ะ ออกเปิดขวา โอเควางก้าวซ้ายไปสุดแล้ว ออกวางเข่าอกค้างได้เลย ไปเข้าสไลด์ตัวขึ้น ออกกลับไปค่ะ Downward facing dog หายใจเข้าเตะขาข้างขวาขึ้น ออกวางลง ไปเตะซ้าย ออกวางลงหายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าค่ะ วางเข่าออกวัดมือ ไปหายใจเข้าลึก หายใจออกค่ะบิดตัวไปทางขวาเยอะๆ โอเค วางมือลงหายใจเข้า ยกเข่าลอยออกเปิดมือขวา เข้าวางมือลงค่ะออกเปิดมือซ้าย หมายวางลง ก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มศีรษะ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ไปหายใจออกลงยังไหวไหม ไปค่ะก้าวขวา วางเข่า ออกวางมือ หายใจเข้าลึกบิดตัวค่ะ หายใจออกไปเยอะๆเลยบิดมาเยอะๆไปเข้าวางมือลง ซ้ายสุดแผลงไป วางเข่า อุ๊ลืมบิดตัวใช่ไหม ขอโทษค่ะ โอเคยกเข่า ไปค่ะเปิดมือซ้ายยืด ออกวางลง เปิดมือขวานี่ฝึกสติด้วยนะเนี่ยออกวางลง ไปซ้ายสุด วางเข่าอกข้าง ไปหายใจเข้าค่ะ ไปหายใจออกกลับมา downward facing dog เข้าเตะขาขวาเลย ออกวางลง ไปเตะซ้าย ออกวางลงก้าวเท้าขวามาด้านหน้า ไปออกวัดขึ้น บิดตัวค่ะบิดไปทางขวาเยอะๆหายใจเข้าลึกไปหายใจออก เข้าวางมือลงค่ะ ยกเข่าลอยค่ะออกเปิดมือขวา วางลง ออกเปิดซ้าย ไปวางลง ก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มตัว หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา ไปค่ะหายใจออกลงรอบที่เก้าแล้วไปก้าวขวา วางเข่าออกวัดมือ ไปหายใจเข้าบิดตัว หายใจออก ไปเข้าวางมือลง ยกเข่าลอยออกเปิดมือซ้ายไปวางลงค่ะ ออกเปิดขวา ไปวางลงเหยียดซ้ายไปสุดแรง ออกวางเข่าอกข้าง หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น ออกกลับไป downward facing dog ปาดเท้าเตะขวา ออกวางลงเข้าเตะซ้าย ออกวางลงหายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า วางเข่าออกวางมือ ไปหายใจเข้าบิดตัว หายใจออกบิดไปเยอะเลย เข้าวางมือลง ยกเข่าลอยค่ะเปิดมือขวาขึ้น ออกวางลง ไปเปิดมือซ้าย ออกวางลง ก้าวซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มศีรษะลง หายใจเข้ายกตัวกลับ ไปหายใจออกลง อีกสามรอบเท่านั้นสู้ๆก้าวขวาไปด้านหลังวางเข่า ออกวัดมือ หายใจเข้าค่ะปิดตัว หายใจออก ไปวางมือลงเหงื่อท่วมเลยเนี่ยครูเหงื่อเต็มเลย ยกเข่าลอยค่ะเปิดมือขวาบิดตัวไว้ ไปออกวางลงค่ะเปิดมือ ไปวางมือลงเหยียดซ้ายไปสุดแพลงค่ะ ออกวางเข่าวางอกวางคาง หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น ออกกลับไปค่ะ downward facing dog หายใจเข้าเตะขาขวาขึ้น ออกวางลง ไปสลับข้างเตะซ้าย ออกวางลง เข่าค่ะก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า วางเข่าออกวางมือขึ้น ออกบิดตัวไปค่ะทั้งขวามือ ไปวางมือลงโอ้ยแสบตา ยกเข่าซ้ายลอยค่ะ ไปเปิดมือขวาบิดตัวไว้ สลับข้างไปเปิดซ้ายบิดตัว ออกวางลง ซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มตัวลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา สองรอบสุดท้าย ไปหายใจออกลง ก้าวขวาไปหลัง ไปออกวัดมือ หายใจเข้าค่ะบิดตัวค่ะ ไป วางมือลงได้ ยกเข่าลอยเปิดมือขวาขึ้น ออกวางไปเปิด ออกวางลง เหยียดซ้ายไปแพลง ออกวางเข่าวางอกวางข้าง ไปหายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้นค่ะ ออกกลับไปค่ะ downward facing dog หายใจเข้าเตะขาขวา หายใจออกวางลง เข้าเตะซ้าย ออกวางลงหายใจเข้าก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าเลย ออกวางมือขึ้น ไปหายใจเข้ากลับมาบิดตัว ไปค่ะวางมือลง ยกเข่าลอยเปิดมือขวา ไปวางลงเปิดซ้าย และวางลงค่ะซ้ายคู่ขวาเหยียดขาตรงโน้มตัวไว้ หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา รอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนะคะ ไม่หลุด โอเคหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเหยียดขาตรงไป ทางกันมารอบสุดท้ายแล้วเก่งมากวางเข่าลงค่ะ ไปวางมือขึ้น ไปวางลง บิดตัว โอเค ยกเข่าลอยหายใจเข้า ออกเปิดซ้าย วางลง และเปิดขวา ไปลงเหยียดซ้ายไปสุดค่ะแปลง ออกวางเข่าวางอกวางข้าง ไปเข้าสไลด์ตัวขึ้น ออกกลับไปค่ะ downward facing dog ไปก้าวเท้าขวาขึ้น เตะสูงเลย ออกลง เตะซ้ายสูง ออกลง ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า วางเท้า วางมือ ไปค่ะบิดตัว โอเค วางมือลงหายใจเข้า ยกเข่าลอยออกเปิดมือขวา ไปออกวางลงเปิดมือซ้าย ออกลงค่ะ ซ้ายคู่ขวาเหยียดตรงโน้มตัวลง หายใจเข้ายกตัวกลับขึ้นมา หายใจออกวาดมือลงข้างตัวได้เลย เราเดินทางมาครบสิบสองรอบแล้วอยากให้ดูเหงื่อ สิบสองรอบของครูคือ เหงื่อฉ่ำมากนะคะ บอกเลยว่า เป็นชุดท่าไหว้พระอาทิตย์ที่ได้ทั้งยืดได้ทั้งฟิตนะคะแล้วเราจะรู้เลยว่าในแต่ละรอบเนี่ยเรายืดเพิ่มได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายดีขึ้นถ้าง่ายๆนะคะสามารถทำได้ทุกวันแล้วก็นี่เลยค่ะ เหงื่อแบบนี้เลยนะคะเราก็รู้สึกสดชื่น บอกรักตัวเองนะคะโดยการฝึกโยคะนะคะก่อนจบจากการคลิปนี้อย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยแล้วก็สามารถสนับสนุนช่องครูนะคะ ด้วยการกดปุ่มหัวใจ Super Thanks ด้านล่างให้เราได้มาฝึกโยคะฟินๆแบบนี้กันได้ทุกๆคลิปนะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปฝึก